ทำไมยังไม่มาอีก หรือว่า โดนตำรวจจับ เฮ้ย
อะไรของพี่เท่งเนี่ย
อะไรอ่ะ
แล้วบอกเคยจับเสือมือเปล่า ดูมันขย้ำดิเนี่ยสองขาเลย
ไปดูมันกัดข้างหลังเกงขาดหรือวะเนี่ย
โอ้ยมันขาดอยู่แล้ว
พี่เป็นไงบ้างโอ้โหอุ้ย
โอ้โหสภาพนี้ยังถามมาเป็นอะไรบ้างแล้วดูนะไม่กัดต่ำนี่มันกัดนี่นี่ ดีไม่กินจมูกไปด้วย นี่เป็นไง
โอ้ย เจ๋งว่ะพี่ทำได้ไงเนี่ย
<laughs> เอาฝีมือฝีมือ
<laughs>
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ นี่ มันไม่ใช่นี่มันคนละรุ่นกันไอ้รุ่นของเฮียเขามีสองปุ่มไอ้นี่มันมีปุ่มเดียว
เอา
แล้วไม่บอกให้ทีแรกให้ชัดเจนแล้วโอ้โหแล้วใครจะไปรู้ไอ้บ้านเศรษฐีของมันเยอะแยะหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ของเยอะแยะไม่สำคัญนะไอ้หมาดุนี่ดิดูว่ามันเล่นซะเหนียวเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
โหพี่สองคนนี่กลัวจะ โอ้ อุ้ย
ไอ้ที่พี่กลัวนะมันไม่ใช่ไอ้ตัวเล็กนี่นี่เอ็ง อ้าวโอ้โหไอ้นี่
หูมีสปริงตั้งเลย หมาหรือมาวะเนี่ย
จะทำแปลกๆทำไมเนี่ย
ทำให้มันกลัว โอ้ลิ้นยาวนะน่ะ โอ้โห
ไอ้น้อง
อะไร
มันจะพูดใส่ถึงทำไมเรา
มึงจะไปไหนแล้วอยู่ด้วยกัน
มาแล้ว
มองมอง มองโอ้โห
อุตส่าห์ไปขโมยมาก็ยังขโมยมาผิดรุ่นอีก พี่เท่งนะพี่เท่ง
อะไรเนี่ย บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ได้
แดกก็ลองว่าให้ อาแท่งทำไมมันต้องเก่งมากให้เจ้าของร้านเดินไปส่งด้วยวะไม่ยุติธรรมไว้ร้องไว้
โอ้
เอาเก็บ อ้าวเฮ้ยช่างใหญ่
ครับ
มาเมื่อไหร่วะเนี่ย
พักหนึ่งแล้วเฮีย
ข้างแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ล่ะใกล้ถึงวังส่งของโอ้ยอยากจะลองฟังเสียงมังดูหน่อยไปฟังเสียงกันนะ
เดี๋ยวเฮียจ๋อหรอกคือ
ฮะ
นั่งก่อน
รู้แล้วอ่ะ
นี่สาวๆนั่งมาด้วยนั่งก่อน อย่าเพิ่งไปฟังอะไรทั้งนั้นพี่เท่งอุตส่าห์เอาผ้าคลุมไว้อย่างดี นี่เฮีย กะที่ให้คลุมไว้เนี่ยมันจะได้ไม่เสีย
ขอฟังมังนิดเดียวนะไป
เฮีย ถ้าเกิดมาเสียขึ้นมาอีกเฮียไม่มีเครื่องไปขายเฮียบุญโทษผมไม่ได้เลยนะ 70,000 เลยนะเฮีย ลอยไปเลยลอยไปเลย70,000
ลอยไปเลยเหรอ อ๋อ ไม่ฟังก็ไม่ฟังวะแต่เดี๋ยวอ้วกขอโทรคุยกับเฮียบูก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน วางไว้ไหนวะ
แป๊บหนึ่ง
เฮียจะโทรหาเฮียบูนเหรอ
เฮ้ยได้ยินแล้วเฮ้ยโอ้อยู่ในกระเป๋า <laughs> ฮัลโหลใครครับ
อ้วเองเฮียบูน
เฮียบุ้งเหรอ <laughs> แม่อ้วกกำลังจะโทรหาอยู่พอดีเลย ไอ้ทำไมเสียงลือแปลกๆวะ
อ๋อ อ้วอาบน้ำอ่ะเปิดฝักบัวแล้วเลยเป็นหวักกันนะ
โอ้เปิดฝักบัวแล้วเป็นหวักแอบไปเปิดที่อ่างไหนหรือเปล่า <laughs> นี่ว่าจะบอกเรือให้นะไอ้เครื่องเสียงที่ว่าจะขายให้เรือมันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอ่ะพร้อมที่จะส่งให้ภายในวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
ลี เน่อ้วขอสั่งเลยนะเฮียทรงนะอ้วขอสั่งเลยนะ ของที่จะมาให้อ้วเนี่ย ลือนะห้ามเปิดฟังเพลงแล้วต้องคลุมผ้าเอาไว้เพราะอ้วห่วงมากว่าฝุ่นมันจะเข้า
เปิดฟังเพลงก็ไม่ได้อะเพื่อเช็คอะ
เฮ้ยไม่ได้เลยนะงั้นอ้วไม่ซื้อนะอ้วยืมแป๊บนึงผมไปตบหงายท้องเดี๋ยว อ๋อ เปล่าคือ
อะไรวะ
อ้วจะตบเด็กก็มันทำงานผิดพลาด
อ๋อได้ก็เดี๋ยวอ้วจะคุมมาให้อย่างดีเลยแล้วกันนะแล้วก็เป็นว่าเป็นเวลาเดิมที่เราไปเจอกัน
เฮียทรงขออีกอย่างหนึ่ง
<laughs> อะไร
นั่งห่างๆได้ไหม
รู้เห็นได้ไงวะ
อ๋อเปล่าๆแค่นี้นะ
มาพูดปากๆว่าบุงเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
ได้ไม่กินอะไรหน่อยนะ
ไม่ครับไปแล้วพี่เท่งไปแล้ว
บ๊ายบาย โชคดี แม่ช่างดีมีฝีมือ <laughs> อารมณ์ดีไว้ขายของได้เว้ย
อารมณ์ดีลืมกระเป๋าตังค์กันก็หมดหรอก
ขอบใจมาก แม่ยังไงแล้วแต่อยากจะเห็นฝีมือช่างมันสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงวะ
เฮ้เฮียซงเฮียบุญก็สั่งเอาไว้นะห้ามเปิดดูแล้วก็ห้ามเปิดฟังเพลงด้วย
รู้ได้ยังไง
ก็เห็นอ่านปากคุณสับกันอยู่นะเดี๋ยวเขาไม่ซื้อนะเฮียนะอะไรขึ้นบนผมดูแลให้
ขอบใจว่า <laughs> ทำตัวดีบางนี่ผิดสังเกต <laughs>
ขยัน
โอ้ พี่เท่งครับ พี่เท่งครับ ของที่ยืมล้นมาเมื่อไหร่จะคืนครับพี่
โอ้ นี่ไงเฮ้ย โอ้เฮ้ย
อ้าว
ไม่ได้ พี่ขอยืมต่ออีกวันหนึ่ง
โอ้พี่เท่งครับแล้ว
หูอะไรเนี่ย
ล้นจะเอาหม้อหุงข้าวที่ไหนไปหุงข้าวกินล่ะครับพี่
ก็กินตั้งแต่เด็กแล้วข้าวเนี่ยก็เลิกกินตั้ง2-3 วันฮะ
ในที่สุดพวกพี่ก็เอาเครื่องนี้มาได้
ไม่มีปัญหาหรอก
แต่แล้ว เราก็มีเครื่องไปส่งให้เฮียสงขายทันเวลา เจ๋งมากเลยพี่
อ่ะสวมไปเลย
ว่าแต่ พี่โหน่งพี่เท่ง ไปเอามาได้ไงอ่ะไม่โดนหมากัดเหรอ
เฮ้ยประสบการณ์มันมีแล้วอะไรที่มันผ่านประสบการณ์มาแล้วมันไม่โดนแล้ว
คนอย่างพี่นะไม่มีโอกาสจะเจ็บซ้ำสองหรอก
โอ้ยเจ็บครั้งแรกกันระบมแล้วน่ะดูจมูกที่หายไปครึ่งน่ะ
แล้วพี่เท่งทำไงอ่ะไม่โดนหมากัด
มือเปล่า ถามว่าหมามันทำอะไรได้มันแค่กัดเราใช่ไหมเราก็มีปากมีฟันเหมือนกัน
เจ๋งอ่ะพี่
เอาดิพี่
มือเปล่าเลยเหรอ
มือเปล่านี่กัดกับหมาแล้วพี่
โอ้โหพี่นี่ ไอ้ โทษ
แผลกำลังเชื่อมกันอยู่ ในขณะเล่นอย่างนี้นะเจ็บอยู่
เจ๋งจริงเลย
หยุด
เฮ้ย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกแล้วไม่รู้เรื่องเลยไอ้นี่มันตามไอ้นี่มันสั่ง
เปล่าก็
โอ้ย
หงายท้องเลยล้นในดึกดื่นป่านนี้มาทำไมเนี่ย
คือล้นอยากรู้ครับพี่ว่าใครกันจำได้ไหมว่าพรุ่งนี้วันอะไรครับพี่
แหมไม่ใช่คน
มาพี่ พ่อมาหาเขาบอกไงต้องแกล้งทำเป็นจำไม่ได้
เอาไม่รู้เรื่องไงจำวันไม่ได้
จำไม่ได้
ไอ้ล้น รู้แล้ววันอะไร
วันอะไรครับพี่
วันยา
ไม่ใช่ครับพี่ โอ้นี่ตกลงว่าไม่มีใครจำได้เลยใช่ไหมครับ
จำได้ก็บอกแล้วสิ ดูดิดูดิ
เร็วๆดิ
โอ้โหสภาพอย่างนี้มึงให้กูเร็วอีกนะ
มายัง
ยังพี่ยัง
เร็ว
เฮ้ยพาออกดิ
อยู่นี่จะกินข้าวมาให้ยืนเฝ้า
เก็บดีเก็บดี
เร็วดิพี่เท่ง
เรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว เฮ้ย นี่เฮียมา
เท่งลงก่อนลงก่อน
เป็นไงอ่ะ
เซ็งเซ็งเซ็งเลยว่าเซ็งมาก ขโมยเนี่ยขึ้นบ้าน2 วันติดเลยนะ ไล่ของในบ้านเนี่ยมีตั้งเยอะ มันก็ดันเอาไอ้เครื่องเล่นแผ่นเสียงอัวไป
ไม่ต้องเสียใจนะเฮยบุงนะก็วันนี้ลือจะได้ไอ้อันที่อ้วกขายลือไปแล้วอีกหนึ่งอันนะก็ถือว่าอันนั้นขโมยไปก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะ
ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยนะ มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันเนี่ยดันวางยาเบื่อหมาที่บ้านอัวด้วย
พี่ ไหนบอกว่าสู้มือเปล่าไง ยา
ก็วางยาก็วางด้วยมือเปล่าไง
วางยาเบื่อหมา โอ้โหนี่แสดงหมามันคงดิ้นทุลงทุไหลด้วยยาพิษกันสิ
มันไม่ได้ตายเพราะยาพิษหรอก มันตายเพราะไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยทิ่มคอ
ครับ
ไม่เอาไม้ออกอะ
เอา เวลามนุษย์กินเนี่ยมันก็ยังถือเลยนะมันก็กินทีละลูกทีละลูกหมามันก็มีจิตใจ
อันนี้นี่เอางี้ เพื่อความสบายใจนะเรียกขวัญกำลังใจคืนมาเปิดชมสินค้ากล่องที่จะจ่ายตังค์เชิงเฮียบุงเลือกรู้ว่าตรงไหนมีตำหนิมีอะไรจะได้ช่วยแก้ไขให้
อ่ะ ไอ้ใหญ่
ครับ
มาซ่อมอะไรแถวนี้อ่ะ
อ๋อกินข้าวเฮียมากินข้าว
นั่งของนั่งแล้วก็ดูเลยนะว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็ทำให้อย่างสมบูรณ์แล้ว
เออไอ้เครื่องรุ่นนี้เนี่ย มันมีตำหนิเหมือนกันเลยนะ ของอ้วนเนี่ยก็เป็นรอยตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อมันคงจะเป็นตำหนิมาจากโรงงานอ่ะว่าไม่ทันได้ดูเหมือนกัน
แต่เอ๊ะ ทำไมมันมีรอยสลักชื่ออ้วอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ ไหน
หรือชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงเหรอไมเคิลซง
แล้วชื่อเล่นอ่ะ
ก็ซงไง
แล้วลือมั่นใจไหมว่าเครื่องนี้เป็นของลือ
มั่นใจดิ
แล้วลือดูนี่สิ
สม สมบุง
สมบุงทรงหรือเปล่า
เฮ้ยมันได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหพี่ ผมลืมไปเลย เฮียบูนเคยเอาของไปซ่อมที่ร้านอะ เฮียบูนชอบสลักชื่อไว้ที่เครื่อง
เอา
เพราะแกนั่นแหละไอ้ใหญ่เป็นไงฉันต้องไปขโมยของเข้ามาเนี่ยฮะ
จะมาอะไรกับผมแล้วพี่นงพี่เท่งต่างหากล่ะ
อ้าว
มาเดินถอยหลังชนกันวันนั้นเครื่องเลยหล่นแล้วพังอะ
อ้าวใหญ่ทำไมพูดเป็นแมวอย่างเงี้ยเฮ้ยไหนบอกจะรับผิดชอบร่วมกันยังไง
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
ไม่ต้องเถียงกัน
เฮ้ย
เครื่องเสียงใหม่เหรอเนี่ย
มายืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นพ่อลือสามตัวใช่ไหมไอ้ใหญ่
เปล่าครับเฮีย
ลือเป็นช่างซ่อมทุกอย่างที่เสียได้ใช่ไหม
ได้ครับเฮีย
ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าลือสามคนเสียเนี่ยจะซ่อมได้ไหม
จะ เสียอะไรครับเฮีย
เสียชีวิตไง
เฮ้ยไอ้น้อง
ฮะ
ขามึงเจ็บ
ตายลืมนะเนี่ย
คำลานรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจเลิงเลือ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยสะดุดโอ้โหเฮ้ยกำลังมันนะเนี่ย
ไอ้ใหญ่
เฮีย ไม่ไหวแล้ว30 กว่าเพลงไม่ไหว
ไม่ได้พวกลือสามคนอยากทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงว่าพังทำไมใครร้องได้ว่าอยากฟังอุสาสว่างเว้ย
อุสาสว่าง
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 ฮะ
ไม่รู้ร้องไป
ครูเอื้อสุมทองสนาง
โอ้
พอๆนะเว้ย
ยามอุตสาหฟ้ากระจ่างฉันจะย่างปลากิน มีปลาดุกปลานิลและปลาช่อน
โถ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 คุณเท้งถ้าร้องแบบนี้ไม่ฟังซะดีกว่าครับเฮียสงส่วนระเบิดเถิดเทิงอาทิตย์หน้ามีอะไรมาชมกันเลยครับ